สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์ทวนกระแสข่าวของคุณสุทินวรรณบวรนะครับคอลัมน์นี้ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์แนวหน้าฉบับประจำวันเสาร์ที่ 21 เดือนมกราคมปีพุทธศักราช 2566 นะครับ วันนี้พูดถึงเรื่องของตรุษจีน โดยให้หัวข้ออย่างนี้นะครับว่าตรุษจีนปีกระต่ายคนไทยประเทศไทยเซ็งลี้ฮ้อหมายความว่ายังไงเกี่ยวโยงกันได้ยังไง เริ่มต้นอย่างนี้นะครับคุณสุทินบอกว่าคุณสุทินเองเนี่ย เป็นไทยบ้านป่า ก็เหมือนกับที่โบราณเขาบอกไว้นะครับว่าคนไทยเนี่ยอยู่ในป่าคนจีนค้าขายในเมืองคือคนไทยก็อยู่ในป่าทำไร่ทำนาถางป่าทำสวน ขึ้นต้นด้วยคำว่าไทยป่าเพื่อเป็นการยืนยันว่าเราเนี่ยเป็นไทยแท้นะครับแต่ว่าโชคชะตานำพา ให้มาเป็นเขยครอบครัวของคนจีนมานาน46 ปีแล้วนะครับ ทีนี้เมื่อเป็นเขยใหญ่ในครอบครัวจีนเนี่ยเราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับประเพณีสำคัญสำคัญของเขาในเรื่องของการไหว้เจ้าการไหว้บรรพบุรุษในวันตรุษจีน และก็งานหลักของเขยใหญ่ในครอบครัวไทยเชื้อสายจีนเนี่ยคือการหิ้วเข่งหิ้วตะกร้าตามหลังแม่บ้านในวันจ่าย ตรุษจีนปีกระต่ายนี้เนี่ยนะครับวันไหว้ตรงกับวันเสาร์ที่ 21 ก็คือวันนี้นะครับส่วนวันศุกร์เมื่อวานนี้เป็นวันจ่าย เป็นวันที่ลูกหลานคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยจะออกไปซื้อเครื่องเซ่นไหว้ตลอดถึงหมูไก่เส้นหมี่เหลืองหน่อไม้จีน กระดาษเงินกระดาษทองสิ่งของแล้วก็อื่นๆจิปาถะนะครับ แต่รู้สึกแปลกใจครับที่วันจ่ายปีนี้เนี่ยแม่บ้านจับจ่ายซื้อของเครื่องเซ่นไหว้มากมายกว่าหลายปีที่ผ่านมานะครับพอกลับถึงบ้านถามแม่ยายว่าทำไมถึงซื้อของเซ่นไหว้มากมาย ก็ได้รับคำตอบว่าตรุษจีนปีกระต่ายเนี่ยต้องเต็มที่ตรุษจีนปีนี้เซ็งลี้ฮ้อครับ แล้วก็เท่าที่สังเกตดูเนี่ยนะครับ วันจ่ายปีนี้จะคึกคักกว่า 3-4 ปีที่แล้วมานะครับคิดเองว่าตรุษจีนปีนี้เนี่ยเศรษฐกิจคงจะฟื้นตัวหลังจากที่ซบเซาเพราะว่าเจอเรื่องของโควิด -19 มานาน 3 ปีแล้วนะครับ แต่ทีนี้จะเหมาเอาว่าเศรษฐกิจดีขึ้นเพราะเห็นจากการจับจ่ายซื้อของเซ่นไหว้เพียงจุดเดียวเนี่ยไม่ได้ครับเหมาอย่างนั้นคงไม่ได้ เมื่อไปหาข้อมูลจากเว็บไซต์ก็ไปเจอผลวิจัยของธนาคารกสิกรไทยก็เปิดเผยเมื่อวันที่ 12 มกราคมนะครับปีนี้แหละครับ เขาบอกว่าอย่างนี้บอกว่า ศูนย์วิจัยกสิกรไทยเนี่ยคาดการณ์ว่าเม็ดเงินที่จะมีการใช้จ่ายกันในช่วงเทศกาลตรุษจีนของคนกรุงเทพเฉพาะคนกรุงเทพนะครับ ในปี 2566 จะมียอดอยู่ที่ประมาณ 12,330 ล้านบาท หรือว่าขยายตัวประมาณ 5% เมื่อเทียบกับตรุษจีนเมื่อปีที่แล้วซึ่งเป็นการกลับมาขยายตัวได้อีกครั้งหนึ่งในรอบ 3 ปีนะครับโดยเป็นผลมาจากราคาสินค้าที่น่าจะปรับสูงขึ้นประมาณสัก 3.5% เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว ทำให้คนเนี่ยยังจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการใช้จ่ายโดยมีการสำรองเงินซื้อเครื่องเซ่นไหว้เพิ่มขึ้นแต่ว่าจะปรับลดการแจกอั่งเปาลงไป ขณะที่ คนกรุงเทพที่เข้าร่วมกิจกรรมช่วงตรุษจีนเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละ 1.5 เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับโดยเฉพาะการกลับมาทำกิจกรรมการท่องเที่ยวการทำบุญการทานข้าวนอกบ้านมากขึ้นนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยหลังจากหมดเทศกาลตรุษจีนไปแล้วก็คาดการณ์ว่าคนกรุงเทพจะกลับมาวางแผนใช้จ่ายอย่างรัดกุมมากขึ้น อย่างไรก็ตามครับคุณสุทินบอกว่าผลวิจัยของธนาคารกสิกรไทยเนี่ยยังจำกัดวงอยู่แค่การจับจ่ายใช้สอย และก็การท่องเที่ยวของคนกรุงเทพเท่านั้นนะครับ ธนาคารกสิกรไทยเนี่ยยังไม่ได้ไปทำวิจัยจังหวัดที่เหลืออีก76จังหวัดนะครับซึ่งมีคนไทยเชื้อสายจีนอาศัยอยู่จำนวนหลายล้านคนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การทำวิจัยของธนาคารกสิกรไทยเนี่ยเขาไม่ได้รวมเอาการใช้จ่ายจากนักท่องเที่ยวจีน ไม่มี แล้วก็ไม่ได้รวมเอารายจ่ายจากนักท่องเที่ยวชาติอื่นๆที่จะเข้ามาท่องเที่ยวจับจ่ายใช้สอยทั่วประเทศไทยในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้นะครับ ได้ฟังอาจารย์วีรศักดิ์โคสุรัตน์สมาชิกวุฒิสภาและก็เคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ย อาจารย์วีรศักดิ์บอกกับแนวหน้า บอกว่าจะมีคนจีนมาเที่ยวเมืองไทยเป็นจำนวนมากในช่วงเทศกาลตรุษจีนปีนี้นะครับ แต่ยังไม่ถึงขั้นที่จะเรียกว่าทะลักเข้ามาเพราะว่าคนจีนเนี่ยยังต้องต่ออายุหนังสือเดินทางกลับยังต้องยื่นขอวีซ่าที่สถานกงสุลไทย ตรุษจีนปีนี้อาจารย์วีรศักดิ์บอกว่าผมยังไม่คาดว่าจะมากันอย่างทะลักทลายนะครับคนจีนมามากแน่แหละครับแต่ว่าไม่ทันตรุษจีนนี้ในฉับพลันทันทีนะครับเชื่อว่า เราจะได้เห็นการฟื้นคืนถึงครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเดินทางต่อเดือนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็เดือนมีนาคมนี้ นี่แหละครับ นอกจากประเมินด้วยตัวเองแล้วเนี่ยนะครับ อาจารย์วีรศักดิ์เนี่ยยังส่งข้อมูลจากเว็บไซต์มาให้อ่านดังต่อไปนี้นะครับล่าสุดนี่เว็บไซต์ที่ชื่อว่า ctrip.com เป็นหนึ่งในแอปพลิเคชันให้บริการจองผลิตภัณฑ์ท่องเที่ยวผ่านช่องทางออนไลน์ของจีนเนี่ยนะครับ Ctrip เนี่ยเขามีการเผยแพร่รายงานการประเมินผลการตลาดท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลตรุษจีนปีนี้ก็พบว่าในช่วงเทศกาลตรุษจีนปีนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนและประเทศอื่นๆทั่วโลก ให้ความสนใจที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวในประเทศแถบภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเป็นหลักนะครับซึ่งคาดว่าอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของภูมิภาคนี้ อาจจะเป็นอุตสาหกรรมเดียวเท่านั้นแหละครับที่ฟื้นตัว ภายในปี 2566 นี้ โดยดูจากยอดการค้นหาเที่ยวบินในช่วงตรุษจีน ประเทศไทยเนี่ยเป็นปลายทางที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั่วโลกถึงร้อยละ 26.7 นะครับ สูงเป็นอันดับที่ 1 ขยับขึ้นมาจากอันดับที่ 2 เมื่อปี 2565 ขณะที่ปลายทางอื่นๆก็มียอดการค้นหารองลงไปนะครับโดยญี่ปุ่นเนี่ย ได้มาร้อยละ 8.41 สิงคโปร์ร้อยละ 17.58 ฟิลิปปินส์ร้อยละ 9.8 มาเลเซียร้อยละ 8.47 ไต้หวันร้อยละ 5.62 เกาหลีใต้ร้อยละ 5.33 จีนร้อยละ 4.36 และก็ฮ่องกงร้อยละ 2.66 ทีนี้เมื่อประเมินจากแอปพลิเคชัน ctrip.com เนี่ยนะครับซึ่งให้บริการจองผลิตภัณฑ์ท่องเที่ยวผ่านออนไลน์เนี่ย เขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ย เป็นจุดหมายปลายทางอันดับหนึ่งนะครับของการท่องเที่ยวประเทศในแถบเอเชียแปซิฟิกในช่วงเทศกาลตรุษจีนปีนี้ ดังนั้นเนี่ยจึงอนุมานว่าจะมีเงินหมุนเวียนในช่วงเทศกาลตรุษจีนปีกระต่ายมากกว่าที่ธนาคารกสิกรไทยทำวิจัยการใช้จ่ายเฉพาะคนในกรุงเทพมหานครคือ 12,330 ล้านบาทคาดว่าจะมีมากกว่านี้อีกหลายเท่าตัว นี่แหละครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คุณสุทินก็เลยสรุปอย่างนี้นะครับบอกว่า ขอสรุปในทางที่ดี ว่าตรุษจีนปีกระต่ายนี้เนี่ย พูดได้ว่าประเทศไทยเราเซ็งลี้ฮ้อนะครับและขอให้คนไทยเชื้อสายจีน และคนไทยทั่วไปก็เซ็งลี้ฮ้อตลอดปีและตลอดไปด้วยเช่นกันนะครับ